สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ ผมจะพาไปทำหนึ่งภารกิจครับ ที่เราจะนำรถหนึ่งคันเนี่ยไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่อยู่ลำพูนครับ ก่อนที่จะนำไปส่งต้องมาพูดได้หลายประเด็นที่เราเคยคุยเคยพูดกันได้หลายคลิปว่าเราเนี่ยมีบริการส่งมอบต่างจังหวัดนะครับ ทั้งทั้งรูปแบบที่ขับเคลื่อนเพื่อนำไปส่งมอบพูดง่ายๆขับเองไปส่งผมเนี่ยขับเองทดลองสมรรถนะช่วงล่างโดยการขออนุญาตลูกค้าก่อน ลูกค้าบางท่านไม่สะดวกอ่ะวันนี้เราก็จะพามาชมนะครับ อีกขั้นตอนการส่งมอบของเรานะครับ ที่หลายคนยังไม่เคยเห็นลูกค้าท่านนี้นะครับ อยากสไลด์ไปแล้วออกค่าส่วนต่างที่เป็นค่าสไลด์ลูกค้าสะดวกใช้วิธีการส่งมอบในรูปแบบที่ขนส่งในรูปแบบรถสไลด์ไปก่อนที่จะพาไปส่งมอบครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันของรถคันนี้ก่อนที่ลูกค้าทำไมถึงเลือกใช้บริการที่เรา แน่นอนครับ ถ้าลูกค้ามาจากระยะทางไกลๆเนี่ยเขาต้องเชื่อมั่นแน่นอนว่าจัดฟังก์ชันแบบโหดๆแบบนี้จากโชว์รูมให้ได้ และจัดเป็นโปรโมชั่นด้วยนะ บางคนที่คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวก็เก็บตังค์ลูกค้าเก็บครับ เก็บบางส่วนเท่านั้น ในส่วนไหนที่เรา support ให้ได้ เราก็ support ให้ทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปชมรอบคันก่อนว่ารถคันนี้คือรุ่นอะไร รถยนต์คันนี้ครับคือ Mitsubishi Pajero Sport ครับ Ralliart หลายคนเข้าใจว่า Mitsubishi Pajero Sport Ralliart เนี่ยมันให้มาก็แค่สติ๊กเกอร์ แล้วมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเสริมเพิ่มเติมเข้ามา คันนี้ครับโหดมาก จัดทั้งตัวเครื่องภายในและจัดตัวช่วงล่างด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับ คลิปนี้ก็จะมีรีวิวจัดโปรโมชั่นโหด ลูกค้าก็มาจากคลิปนี้เช่นเดียวกัน ด้านหน้ากระจังหน้าดำมีโลโก้ Pajero Sport ติดตั้งให้ ตัวชายกันชนด้านล่างนะครับ ถูกตกแต่งเป็นแบบ Ralliart นะ ตัวล้อครับ เป็นล้อซุด by Lenso ครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นสเปคเดิมนะ พร้อมกับนี่มีโช้ค Profender Queen Series ครับ ใครที่อยากได้ฟังก์ชันแบบโหดๆแบบนี้ติดต่อ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้จะไม่ได้เซลฟี่ขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันด้านหลัง ด้านหลังมีอะไรบ้าง ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ ยังคงเป็น Ralliart เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไปดูด้านในบ้าง ด้านในมีอะไรเพิ่มเติมมาดู นี่ด้านในมีสองอย่างครับที่เพิ่มเติมเข้ามามีการ์ดจูนให้ด้วยบอกเลยที่เห็นเห็นเนี่ยอ่าเทพแน่นอนนะครับอ่ะอย่างแรกที่มีนะครับคือคันเร่งไฟฟ้า ECU Shop ครับ Boost Speed Next ครับสามารถจูนผ่านตัวแอปได้สามารถจูนหอบได้เราเคยรีวิวไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับคลิปนี้มีรีวิวไว้ทั้งหมดนะครับ มาดูอีกชุดหนึ่งครับที่เราไม่ได้ติดตั้งในคลิปนะครับแต่คันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมได้คือตัวกล่อง Ultra Boost ครับ Ultra Boost ของ อี ซี ยู นะสามารถปรับได้สองระดับนะครับศูนย์คือ Standard หนึ่ง สองคือเรียกแรงม้าสูงสุด Maximum คือ สองร้อย กว่าม้าพูดง่ายๆมันจะมีฟังก์ชันโหดด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นการ์ดจูนครับของลูกค้า อ่ะทุกอย่างเราถูกติดตั้งไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานให้กับลูกค้านะครับ ใช้งานได้เลยนะและรถคันนี้ครับจะถูกนำไปส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดลำพูนครับลูกค้าท่านนี้ติดตามมาจากช่องทาง YouTube เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเลือกฟังก์ชันแบบในคลิปเลยเราก็มีบริการจัดเตรียมให้และตอนนี้ครับรถสไลด์พร้อมแล้วนะครับจะ เก็บบรรยากาศระหว่างทางว่ารถสไลด์เนี่ยเขาขนไปยังไงนะครับมีบริการให้ทุกๆรูปแบบเช่นเดียวกันก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ลำพูนว่าลูกค้าท่านนี้แน่นอนขนาดไหนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ลูกค้าท่านนี้สัมภาษณ์ความรู้สึกว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการที่มิตซู บี เอ็น ที ห่างกันประมาณหกร้อยกิโลเมตรเนี่ยทำไมถึงเลือกใช้ที่เรามั่นใจได้ยังไงว่าเราเนี่ยจัดเต็มจัดหนักให้ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ลำพูนครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางเนี่ยมาถึงจังหวัดลำพูนแล้ว ตอนนี้ก็เช้ามากนะครับคือจริงๆเนี่ยขั้นตอนเราเนี่ยเราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานและวันที่สิบสองนะครับแล้วก็เดินทางมาถึงที่ลำพูนตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วเราส่งมอบรถกับลูกค้าอีกหนึ่งท่านเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินทางตั้งแต่บ่ายเนี่ยมุ่งหน้ามาลำพูนเลยนะครับแล้วก็มาค้างที่ลำพูนช่วงเย็นเนี่ยหนึ่งคืนนะครับเพื่อให้แมทกับตัวรถสไลด์เนี่ยที่จะมาถึงเราพอดีนะครับและทีนี้เราเอารถตัวเองมาวันนี้รอบนี้เอารถตัวเองมา ก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับการส่งมอบแล้วกันนะคลิปนี้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นคลิปแรกเลยที่เราสไลด์ส่งมอบนะแล้วก็ขับรถตามมาปล่อยให้กับลูกค้าที่อยู่ลำพูนนะครับมาพูดถึงขั้นตอนการซื้อขายนะครับขั้นตอนการซื้อขายมันก็มีไม่เยอะหรอกมันมีแค่สามขั้นตอนง่ายๆจองเข้ามา ส่งไฟแนนซ์ไปเก็บเอกสารแล้วก็นัดวันรับรถอย่างตอนเนี้ยเราถึงขั้นตอนที่สามและที่นัดวันรับรถกันนะครับขั้นตอนแรกก็ลูกค้าจองเข้ามาผมส่งไฟแนนซ์มาเซ็นที่ลำพูนนะครับลูกค้าอยู่บ้านทำงานสบายๆพอไฟแนนซ์โทรหาบอกพี่จะเข้าไปเก็บเอกสารนะโอเคลูกค้านัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บลูกค้าทำงานบริษัทครับง่ายไปหมดวันเดียววันเดียวสองวันผลออกมาและในกรณีที่ขนส่งก็อย่างที่พูดไปมีสองรูปแบบขนส่งครับสไลด์ส่งแบบคลิปนี้นะครับหรือขับส่งในต่างจังหวัดก็แล้วแต่สะดวกเราจะมีแผนที่จะออกไปหลายๆจังหวัดนะครับมาตรการของเรานะครับในการขับส่งเราเคยพูดไว้ในหลายคลิปแล้วว่าเราจะมีรถ standby รอนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับในกรณีที่รถข้างหน้าเนี่ยมีเยอะเราก็จะเอารถ standby เข้าข้างหน้าเพื่อให้ถึงรถคันตัวรถ standby ก่อนนะครับส่วนในกรณีที่รถข้างหลังเยอะเราก็จะเอา standby ไว้ข้างหลังนะครับเราก็จะให้โล่งๆข้างหน้าแล้วก็เว้นระยะห่างให้มากที่สุดนะครับส่วนในกรณีที่เป็นมาตรการเกี่ยวกับตัวโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ผมเดินทางมาโดยรถส่วนตัวนะครับวันนี้เดินทางมาเนี่ยแทบจะไม่แวะปั๊มเลยนะครับแวะที่พักทีเดียวแล้วก็ก่อนมาเราก็ swab test เพื่อทดสอบนะว่าเฮ้ยเราติดโควิดหรือเปล่าหรือว่ามีเชื้อไหมอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปที่เสี่ยงเลยเราก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่ไม่กลัวนะครับเพราะว่ามันกระทบกับหน้าที่การงานมันกระทบกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็พยายามป้องกันให้มากที่สุดนะครับแม้กระทั่งวันนี้ด้วยเราก็จะมีมาตรการก็คือเราก็จะไม่เข้าใกล้ลูกค้าให้มากจนเกินไปนะครับเพราะว่าเรามาจากพื้นที่ที่มันน่าจะเสี่ยงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็มีมาตรการของเรานั่นแหละระหว่างนี้ครับผมจะถึงบ้านลูกค้าและเหลืออีกประมาณห้าโลนะครับรถสไลด์ก็น่าจะไปรอใกล้ๆกันละก็เดี๋ยวจะไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศการส่งมอบแล้วก็ขั้นตอนการส่งมอบที่มันแปลกใหม่กับผมนะสำหรับใครหลายๆคนหรือช่องทางอื่นสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะ เดิมๆไปแล้วแต่ตัวผมเองผมเนี่ยครั้งแรกที่สไลด์มาส่งนะครับเพราะว่าปกติขับมาตลอดก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าผมจะส่งมอบในรูปแบบไหนถ้ามีโอกาสนะถ้าลูกค้าสะดวกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์ลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าสะดวกนะแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกอาจจะเก็บบรรยากาศขั้นตอนการส่งมอบว่าอธิบายยังไงมีเอกสารอะไรให้ลูกค้าบ้างเชื่อใจได้ยังไงก็ประมาณนั้นคลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเองนะครับเราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำเนี่ย ให้ดูอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวค่ายอื่นๆหรือค่ายตัวเราเองนะครับเราจะไปที่ไหนหรือนำรถคันไหนเนี่ยไปทดลองขับ พาไปเที่ยวกันนะครับรอติดตามด้วยมีอะไรโทรหากันได้เลยนะครับปรึกษาอะไรกันโทรหากันได้เลยเบอร์ส่วนตัวผมศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า หกคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ